แล้ววันนี้นะคะหลายคนคงจะสงสัยนะคะ ว่าคุณพบเอกหายไปไหนทำไมไม่มาอ่านข่าว จริงๆแล้ววันนี้คุณพบเอกขอไปเป็นเจ้าบ่าว1วันค่ะ ถือฤกษ์ดีวันนี้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวน้องกล้วยไม้ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแบงค์พบเอกพรพงษ์เมตตานะคะ ผู้ประกาศคนเก่งของเราที่ถือฤกษ์ดีวันนี้วันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 เข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนสาว น้องกล้วยไม้ธนารีรังสีมันตสิริค่ะ โดยรูปแบบงานแต่งงานก็เรียบง่ายนะคะ มีเพียงแค่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิท เนื่องจากสถานการณ์โควิด โดยน้องแบงค์บอกว่าที่เลือกฤกษ์ดีวันนี้นะคะ เพราะว่าชอบตัวเลขค่ะ วันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 ชอบเลขนี้เป็นพิเศษเลย เพราะถ้าไม่ใช่วันนี้ต้องรอไปอีก 200 ปีเลยนะคะ ไม่น่าจะรอไหวค่ะ กว่าจะมีเลขสวยแบบนี้ก็สิบสตาร์บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ก็ดูเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลย วันนี้น้องแบงค์ก็หล่อมากๆ เจ้าสาวก็สวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็น่ารักทั้งคู่เลย น้องแบงค์กับน้องกล้วยไม้ เป็นเหตุผลที่วันนี้ลางาน1วัน
ใช่แล้วค่ะ